สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคา200 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดปิด 2 องค์นะคะ300 บาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 99 ของน้องแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะคะ โทร 0800864147 หรือจะแอดไลน์ก็ที่เบอร์เดียวกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะ รายการที่ 1นะพี่นะ รายการที่ 1 เป็นขุนแผนเคลือบนะพี่นะ นี่พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลย ด้านหลังนะ รายการที่ 1นะพี่นะ200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 2รายการที่ 2จะเป็นพระสมเด็จนะคะ นี่เนื้อหาแบบนี้เลย มาพร้อมตลับเลยนะ รายการที่ 2นะคะนี่200 บาทนะ นี่นะพี่นะ รายการที่ 2นะคะ ต่อไปรายการที่ 3รายการที่ 3จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ หลวงปู่ทวดพร้อมตลับ ด้านหลังเป็นหลังหมูนะพี่นะ อย่างนี้เลย พร้อมตลับ200 บาทนะพี่นะ นี่ รายการที่ 3นะ ต่อไปรายการที่ 4รายการที่ 4เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่เลย เนื้อหาแบบนี้เลย นี่นะพี่นะ200 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 5นะคะ ที่ 5จะเป็นสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะ มาพร้อมตำรับวันนี้น้องจะได้แบบ พร้อมตลับมา ส่วนมากนะพี่นะ ได้ชุดนี้มาเป็นมีเกาะ ซะส่วนมากนะ รายการที่ 5 200 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 6หลวงปู่ทวดอีกหนึ่งองค์นะพี่นะพร้อมตลับสวยๆด้านหลังเป็น05นะพี่นะองค์นี้นะ รายการที่ 6นะ200 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 7เป็นสมเด็จนะพี่นะเนื้อหาแบบนี้เลย พระสมเด็จรายการที่ 7นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเจดีแบบนี้ รายการที่ 7นะพี่นะ200 บาทนะคะ ปิดคู่300นะพี่นะจะส่งฟรีมีปลายทางองค์เดียวก็200จะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะรายการที่ 7นะคะ ต่อไปรายการที่ 8รายการที่ 8จะเป็น หลวงปู่โตะนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่โตะนี่ นะคะแบบนี้เลย นี่นะ ต่อไปรายการที่ 9เป็นพระสมเด็จนะ พิมพ์อะไร พิมพ์แบบนี้เลย ด้านหลัง รายการที่9นะพี่นะ200 บาท ต่อไปรายการที่10นี่นะจ๊ะ รายการที่10นะ มาพร้อมตลับนะคะสมเด็จ รายการที่10นะเนื้อหาแบบนี้ นี่200 บาทนะ ต่อไปรายการที่11จะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่11นี่เลย200 บาทนะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่12 12จะเป็นหลวงพ่ออีนะพี่นะเหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบนะ นี่นะคะ200 บาทนะ ต่อไปรายการที่13นะ13จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะนี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะรายการที่13นะ200 บาทนะคะนี่เลย รูปภาพไม่ชัดแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะนี่เลยนะ ต่อไปรายการที่14 14จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนี่นะ กับ อาจารย์ทิมนะพี่นะ นี่เลย รายการที่14ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นี่นะ200 บาท ต่อไปรายการที่15 15จะเป็นหลวงพ่อคูณนะพี่นะ รุ่นรับเสด็จ นี่นะ ต่อไปรายการที่16 16จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเกษม นี่นะ200 บาทนะพี่นะรายการที่16ต่อไปรายการที่17จะเป็นหลวงพ่อลุ่งนะพี่นะ วัดท่ากระบือ นี่นะ ต่อไปรายการที่18นะพี่นะ18จะเป็นหลวงพ่อท่านคายนะพี่นะ พ่อท่านคายนะรายการที่18นี่นะ200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่19 19จะเป็นหลวงปู่หมุนนะพี่นะเหรียญหลวงปู่หมุนนะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ด้านหลัง รายการที่19นะคะ200 บาทนะ ต่อไปรายการที่20จะเป็น หลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมรายการที่20วัดสะพานสูงนี่องค์เก่านะพี่นะ รายการที่20นะ200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่21จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะรุ่นเจริญพรนะ นี่ด้านหลัง นี่นะรายการที่21นะคะ200 บาทนะ ต่อไปรายการที่22จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นะคะแบบนี้เลย นี่นะ ต่อไปรายการที่23นะพี่นะ รายการที่23จะเป็น ขุนแผนเคลือบอีกหนึ่งองค์นะคะ นี่นะรายการที่23นะคะ ต่อไปรายการที่24จะเป็นสมเด็จนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้นะ200 บาทนะ นี่เลยรูปภาพไม่ชัดแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้นะ ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นะรายการที่25เป็นสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ200 บาท นี่นะ รายการที่25นะ200 บาทนะ พี่ท่านใดสนใจนะคะหรืออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ